นี่ยังหาตัวลูกมันยังไม่เจอเหรอ
ยังครับคุณพ่อ
ถ้าผู้พันชาติ ได้นาคาสุริยันไปเป็นอาวุธแล้วแล้วก็ แกรู้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ผมไม่มีวันให้มันทำสำเร็จหรอกครับ
แกกล้ามาขึ้นเสียงกับฉันเหรอ รีบทำทำให้จบ อย่าให้ฉันรู้สึกว่าฉันเลือกคนผิด
แกหมดประโยชน์เมื่อไหร่ ฉันจะฝังแกก่อนอายุขัยทันที